ณ เมืองชอนอันค่ำคืนแห่งราตรี ไฟแสงสีและเสียงที่ชวนให้ทุกคนมาเที่ยวพักผ่อนกัน จนได้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นในสถานที่เปลี่ยวแห่งหนึ่งของแถบชายเมือง มีรถเก๋งสีขาวได้ชนท้ายกับรถเก๋งสีดำ คนขับรถทั้งสองคนจึงรีบลงมาดูรถและรีบถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐาน แต่โชคยังดีที่รถของพวกเขานั้นไม่ได้เป็นอะไรมาก เจ้าของรถคันสีดำที่โดนชน ก็ให้เรียกประกันเพื่อมาพูดคุยกันถึงค่าซ่อมรถ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เจ้าของรถคันสีขาว เขากลับชักมีดออกมา แทงเจ้าของรถคันสีดำ แทงกระหน่ำไม่มีการยั้งมืออะไรเลย จนเขานั้นได้เสียชีวิตอยู่เบาะหลังของรถตัวเอง แล้วฆาตกรก็รีบขับรถจากเขาไป พอรุ่งเช้าคนแถวนั้นก็ได้มาพบศพและรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ เบื่อไหมเวลาฟังเพลงกำลังเพลินๆ แต่โฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music ตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเราแถม VIU Premium อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้ว สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลง ก็ไม่มีโฆษณามากวนใจอีกต่อไป ท่านไหนที่สนใจแอดจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือสแกน QR Code อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา @cat4k นะครับ ตัดฉากไปยังนักสืบจองแทซอกเขาเป็นนักสืบที่เก่งคนหนึ่งของวงการตำรวจ แต่เขานั้นยังมีข้อเสียที่ว่าชอบใช้อารมณ์ในการสืบสวน ทั้งกระทืบผู้ต้องหา ใช้กำลังในการสอบสวน แม้แต่หัวหน้าของเขาเองเขาก็ไม่ได้กลัวแต่อย่างใด จนคนหลายๆต่อหลายคนก็ต้องหวาดกลัวนายตำรวจคนนี้ แม้แต่พวกมาเฟีย นักสืบจองก็ไม่เคยที่จะกลัวพวกมัน ในขณะนั้นนักสืบจองได้รับแจ้งให้ไปที่เกิดเหตุ การฆาตกรรมเมื่อคืนนี้ แต่ระหว่างที่กำลังติดไฟแดงอยู่นั้น นักสืบจองก็ได้เห็นพวกมาเฟียกำลังเล่นอยู่ข้างถนน นักสืบจองจึงรีบเข้าไปหาพวกมัน และบุกเข้าไปในร้านตู้เกมที่เป็นกิจการของพวกมัน เป็นของพวกมาเฟียที่คุมเขตบริเวณนี้ และคนที่เป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียก็คือจางด็อกซู เจ้าของร้านตู้เกม และกิจการอื่นๆอีกมากมาย ที่เขามีอำนาจในเขตนี้ แก๊งมาเฟียของจางด็อกซูเป็นแก๊งที่ใหญ่ที่สุดของเมืองชอนอัน ตำรวจหลายต่อหลายนายก็ไม่กล้าที่เข้ามายุ่งกับเขา แต่มีตำรวจนายหนึ่งที่กล้าเข้ามาหาเขานั่นก็คือ นักสืบจอง ลูกน้องได้เข้ามาแจ้งกับด็อกซูไปว่า นักสืบจองได้เข้ามาป่วนในร้านของพวกเขา จางด็อกซูที่ใช้เงินซื้อตำรวจไว้มากมาย ก็ได้โทรหาหัวหน้าของนักสืบจอง จางด็อกซูบอกไปว่าทำไมปล่อยให้ลูกน้องตัวเองมาทำแบบนี้ที่ร้านของเขา จางด็อกซูจ่ายเงินให้กับพวกตำรวจทุกเดือนทำไมปล่อยคนมาทำแบบนี้กับเขา หัวหน้าของนักสืบจองจึงบอกไปว่า เขาส่งนักสืบจองไปที่เกิดเหตุฆาตกรรม ไม่ได้ส่งไปที่ร้าน หัวหน้าจึงบอกไปว่า เดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องนี้เอง ส่วนนักสืบจองก็ได้เข้าไปจัดการกับพวกคนร้ายที่อยู่ในร้านตู้เกมเสี่ยงโชค ชายคนนี้เขารับแลกเหรียญผิดกฎหมาย เป็นคนของจางด็อกซูและให้เขาพานักสืบจองไปที่เกิดเหตุฆาตกรรม นักสืบจองไปถึงที่เกิดเหตุก็ได้เจอแต่นักข่าวที่บริเวณเกิดเหตุเต็มไปหมด นักสืบจองมาถึง เขาก็สั่งให้ไล่นักข่าวพวกนี้ออกไปให้หมด เดี๋ยวจะมาทำลายหลักฐานไปหมดซะก่อน นักสืบจองจึงเข้าไปดูศพ โดยสภาพศพที่โดนแทงนับ10แผล ดูเหมือนคนร้ายจะเป็นคนที่มุ่งจะสังหาร ไม่ได้คิดจะไว้ชีวิตเลย นักสืบจองจึงสั่งให้เช็คทะเบียนรถ ตรวจสอบเจ้าของรถให้ชัดเจน นักสืบจองก็ได้ไปเจอกับนักนิติเวชสาวคนหนึ่งที่กำลังเก็บหลักฐานอยู่ในรถของผู้ตาย โดยเธอคนนี้มีชื่อว่าซออิน เธอได้บอกกับนักสืบจองไปว่า คนที่ตายเพิ่งจะตายไม่กี่ชั่วโมง เวลาที่ตายก็น่าจะประมาณตี 3ถึงตี 4จากการโดนแทงและเสียเลือดมาก นักสืบจองจึงเดินไปดูที่ท้ายรถ แล้วก็ได้ไปเจอกับรอยชน และยังมีสีของรถที่ชนมาติดอยู่ที่ด้านหลังอีกด้วย นักสืบจองจึงเริ่มมีแนวคิดแล้วว่าฆาตกรต้องเป็นคนที่ขับรถมาชนท้ายผู้ตายอย่างแน่นอน นักสืบจองจึงถ่ายรูปเก็บหลักฐาน แล้วได้เรียกซออินมาดู นักสืบจองได้บอกกับเธอไปว่า เขาสงสัยว่าก่อนที่ชายคนนี้จะถูกฆ่า มันอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อนก็ได้ และนักสืบจองเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นฆาตกรแบบสุ่มฆ่าไม่เลือกหน้า ถ้ามีโอกาสมันจะฆ่าทันที ไม่สนว่าเป็นใคร นักสืบจองจึงเริ่มการสืบสวนฆาตกรคนนี้ และคิดว่ามันต้องลงมืออีกแน่นอน แต่ฉากมายังจางด็อกซู วันนี้เขามาคุยธุรกิจกับเพื่อนของเขา อย่างเฮอซังโด เป็นเพื่อนสนิทที่เคยอยู่ในแก๊งด้วยกันมาก่อน แต่พวกเขาก็แยกย้ายกันออกมาตั้งแก๊งของตัวเอง และทำธุรกิจร่วมกัน มีการแบ่งเขตในการทำธุรกิจอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันการมีปัญหาผลประโยชน์ที่ทับซ้อน โดยทั้งคู่ได้สัญญากันว่าห้ามเข้ามาหากินในเขตที่ไม่ใช่ของตัวเองโดยเด็ดขาด แต่ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ลูกน้องของเฮอซังโดกลับข้ามเขตเข้ามามีเรื่องกับคนของจางด็อกซูในเขตของเขา จนลูกน้องของเฮอซังโดถูกซ้อมปางตายทำให้ทั้งคู่ต้องมาตกลงกันใหม่ ว่าจะไปในทิศทางไหนกันดี เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก แต่ฉากไปยังสถานีตำรวจ นักสืบจองได้รวบรวมข้อมูลของคดีฆาตกรรมนี้และรายงานต่อหัวหน้า คนตายก็มีชื่อว่าจองยู อายุ 46 ปี ไม่มีศัตรู ไม่เคยมีคู่แค้นกับใคร ไม่มีหนี้สิน ส่วนแผลที่โดนแทงมี 12 แผล ฆาตกรไม่มีการทิ้งหลักฐานเอาไว้เลย รอยเลือด รอยเส้นผม รอยนิ้วมือ ไม่มีอะไรสักอย่าง ฆาตกรเชี่ยวชาญในเรื่องของแบบนี้เป็นอย่างมาก หัวหน้าหน่วยจึงคิดว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์กันทั่วไป หัวหน้าจึงบอกให้ทำการค้นหาประวัติคนที่เคยก่อคดีแบบนี้ แต่นักสืบจองเขากลับไม่คิดแบบนั้น เพราะเคยเกิดคดีแบบนี้มาถึง2ครั้งแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ก็มีคดีแบบนี้ก็ได้เกิดขึ้นมาแล้ว และยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้เลย รอยแผลที่ศพก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันเป็นอย่างมาก มันต้องใช้มีดเล่มเดียวกัน และฆาตกรก็ต้องเป็นคนเดียวกันอย่างแน่นอน นักสืบจองจึงมองว่านี่คือฆาตกรต่อเนื่อง พวกนี้มันจะไม่สนของมีค่า พวกมันฆ่าเพื่อความสะใจเท่านั้น แต่หัวหน้าหน่วยกลับไม่คิดแบบนั้น เขายังมองว่ามันก็แค่การฆ่าชิงทรัพย์ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายขนาดนั้น นักสืบจองได้ยินอย่างนั้น เขากลับไม่พอใจหัวหน้าเป็นอย่างมากที่มองไปแบบนั้น ทุกอย่างมันชี้เป็นการฆ่าเพื่อความสะใจ ต่อไปมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอน นักสืบจองจึงรีบออกไปสงบสติอารมณ์ตัวเองด้านนอก ตัดฉากมายังจางด็อกซู หลังจากที่เขาได้เคลียร์ปัญหากับเพื่อนรักของเขาเสร็จ เขาก็จะเดินทางกลับ จางด็อกซูจึงขอขับรถเที่ยวเล่นดูแสงสีเสียงในยามค่ำคืนเพียงคนเดียว และให้ลูกน้องกลับไปก่อน จางด็อกซูขับรถเล่นดูแสงสีเสียงในยามค่ำคืน จนถึงเส้นทางเส้นหนึ่งที่เริ่มจะออกมาชานเมืองแล้ว ไม่ทันไรก็มีรถเข้ามาด้านหลังของเขาชนเข้าอย่างจัง จางด็อกซูจึงลงมาจากรถเพื่อไปดูว่ารถเป็นอะไรมากหรือเปล่า ด้วยรถไม่เป็นอะไรมาก จางด็อกซูจึงไม่เอาเรื่องและปล่อยเรื่องนี้ผ่านไป ด็อกซูที่หันหลังกำลังจะกลับขึ้นรถ เจ้าของรถคันที่ชนก็เข้ามาด้านหลังของเขา แล้วใช้มีดแทงเขาไปหนึ่งแผล และยังแทงซ้ำไปอีก ด็อกซูที่เห็นอย่างนั้นก็เข้าต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเอง ด็อกซูที่ร่างกายใหญ่กว่าทำให้เขานั้นแย่งมีดจากคนร้ายมาได้ แล้วก็แทงคนร้ายไปที่ไหล่จนมันได้รับบาดเจ็บ ด้วยคนร้ายไม่อาจจะสู้ด็อกซูได้ มันจึงกลับไปขึ้นรถและขับรถชนด็อกซูเข้าอย่างจัง และคนร้ายก็หนีไปได้ ส่วนด็อกซูที่ได้รับบาดเจ็บหนักจนเขานั้นได้สลบไป โชคดีของด็อกซูที่มีคนมาเห็นและได้ช่วยเหลือเขาได้ส่งโรงพยาบาล อาการของเขาสาหัสพอสมควร เพราะโดนแทงไปหลายแผล เขานอนสลบอยู่ในโรงพยาบาลอยู่หลายวัน ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนักที่สุดตั้งแต่ที่เขาเป็นนักเลงมา โชคยังดีที่เขานั้นพ้นขีดอันตรายมาได้ ในช่วงที่ด็อกซูกำลังนอนสลบรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นั้น ลูกน้องของเขาก็ต่างแค้นกับคนที่ทำแบบนี้กับลูกพี่ของเขา และคนที่พวกเขาคิดว่ามีปัญหากันในตอนนี้ก็คือเฮอซังโด เพื่อนของด็อกซูที่ตกลงกับปัญหากันก่อนหน้านี้ พวกเขาคิดว่าเฮอซังโดคงไม่พอใจในข้อตกลงที่ทั้งคู่คุยกัน จึงมาเล่นงานด็อกซู ลูกน้องของด็อกซูจึงรวบรวมคนแล้วไปถล่มแก๊งของเฮอซังโด จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ลูกน้องของเฮอซังโดที่ไม่ได้ทันตั้งตัว ต้องบาดเจ็บหนักไปหลายคน ทุกอย่างดูวุ่นวายกันไปหมด แต่ที่จริงแล้วเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับแก๊งของเฮอซังโดเลยแม้แต่น้อย ตัดฉากมายังฆาตกรที่เขาก็ได้รับบาดเจ็บมากเหมือนกัน เขาต้องจอดรถรักษาตัวเอง หลังจากนั้นก็ทำการทิ้งหลักฐานทั้งหมดทำลายทิ้ง และเดินตรงเข้าไปยังบ้านของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น และทำการฆ่าชาวบ้านคนบริสุทธิ์โดยไม่มีการลังเลอะไรเลย และขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านไปเพื่อหาทางหลบหนี คอยหาเหยื่อรายใหม่ฆ่าเพื่อความสะใจจนมันติดเป็นนิสัยของเขาไปแล้ว หลายวันผ่านไปจนด็อกซูนั้นเขาได้ตื่นขึ้นมา อาการของเขาก็เริ่มดีขึ้น หลังจากด็อกซูได้เรียกลูกน้องคนสนิทของเขามา แล้วก็บอกไปว่ามันไม่ใช่คนของเฮอซังโด ไม่ใช่คนของแก๊งมาเฟีย มันมีความชำนาญ ลงมือแบบเลือดเย็น แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์รุนแรง มันไม่เหมือนกับพวกมาเฟีย ด็อกซูจึงเขียนป้ายทะเบียนรถที่เขาจำได้ ให้กับลูกน้องไปตามสืบมาว่าเป็นรถของใคร สักพักนักสืบจองก็ได้เข้ามาเยี่ยมด็อกซูเพราะเขารู้ว่ามาเฟียขาใหญ่ของเมืองถูกแทงเกือบตายนักสืบจองจึงเข้ามาสอบสวนด็อกซูเพื่อตามล่าคนร้ายแต่ด็อกซูเขาก็ปฏิเสธเขาบอกว่าเขาไม่เห็นหน้าคนร้ายเพราะมันมืดมากจนมองไม่เห็นที่ด็อกซูบอกไปอย่างนั้นก็เพราะว่าด็อกซูจะจัดการมันด้วยมือของเขาเองค่อยๆฆ่ามันอย่างช้าๆให้มันทุกข์ทรมานมากที่สุด นักสืบจองที่ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยจากด็อกซูเขาจึงแอบไปดูรถของด็อกซูตำแหน่งที่โดนชนลักษณะเหมือนกับคดีก่อนหน้านี้และนักสืบจองก็ได้คิดรวบรวมเหตุการณ์ทุกอย่างแล้วก็คิดว่าคนร้ายต้องเป็นคนเดียวกันอย่างแน่นอน แต่ฉากมายังด็อกซูเฮอซังโดก็ได้เข้ามาเยี่ยมเขาเฮอซังโดจึงบอกกับด็อกซูไปว่าเขาไม่เคยคิดจะทำร้ายด็อกซูเลยเพราะทั้งคู่คือเพื่อนรักกันแต่ถ้าเขาทำจริงเขาคงไม่ปล่อยให้ด็อกซูรอดแบบนี้อย่างแน่นอน ด็อกซูก็พอรู้และเข้าใจว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเฮอซังโดด็อกซูจึงขอโทษกับเรื่องที่ลูกน้องของเขาไปอาละวาดเรื่องนี้เขาจะชดใช้ทั้งหมดเองเฮอซังโดที่ยังเห็นว่าเป็นเพื่อนกันอยู่จึงรับข้อเสนอนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องบาดหมางกันอีกต่อไป แต่ฉากไปยังสถานีตำรวจนักสืบจองต้องการจะเข้ามาจัดการเรื่องนี้คดีนี้แต่หัวหน้ากลับไม่เห็นด้วยเพราะคดีนี้หน่วยอื่นรับผิดชอบไปแล้วเราไม่ควรที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวให้หน่วยอื่นจัดการเองนักสืบจองจึงบอกกับหัวหน้าไปว่าตอนนี้มีคนรอดจากฆาตกรมาได้และนั่นจะเป็นพยานปากเอกของพวกเขาในการตามหาคนร้ายคนนั้นก็คือจางด็อกซูหัวหน้าแก๊งมาเฟียนักสืบจองมั่นใจว่าด็อกซูต้องเห็นหน้าของคนร้ายอย่างแน่นอนแต่เขาไม่ยอมบอกก็เพราะว่าเขานั้นจะตามล่ามันเองนักสืบจองคิดว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องแข่งกับแก๊งมาเฟียเพื่อตามล่าฆาตกรรายนี้ถ้าพวกมาเฟียเจอฆาตกรรายนี้ขึ้นมาเขาได้ตายอย่างแน่นอนถึงอย่างไรหัวหน้าก็ไม่อนุญาตให้เขานั้นตามสืบคดีนี้และบอกไปอีกว่าให้หน่วยอื่นเขาเป็นคนจัดการไปเองไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้นี่คือคำสั่ง แต่ด้วยนักสืบจองอธิบายทุกอย่างเหตุผลที่น่าจะตามจับคนร้ายคนนี้ไปได้ทำให้หัวหน้าเริ่มใจอ่อนและให้เขานั้นสืบคดีนี้แบบลับๆห้ามบอกใครด้วยเด็ดขาด ตัดฉากมายังบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ข้างถนนขณะนั้นได้มีรถบรรทุกได้ขับเข้ามาเพื่อจะพักรถคนขับได้ลงมาจากรถเพื่อคุยโทรศัพท์โดยที่เขาไม่รู้เลยว่ามีคนกำลังจ้องมองเขาอยู่และหลังจากนั้นไม่นานฆาตกรคนนั้นก็ได้เข้ามาด้านหลังและได้ฆ่าคนขับรถบรรทุกคนนี้ทันทีเขาได้รถและกำลังจะขับหลบหนีออกไปแต่กลับมีคนอีกคนหนึ่งอยู่ในรถบรรทุกคันนี้เขาจึงเข้าไปจัดการกับชายคนนี้จนตัวฆาตกรทำมีดตกลงข้างทางและนั่นก็อาจจะเป็นหลักฐานที่นำไปสู่ตัวของฆาตกรก็เปลี่ยนได้ ตัดฉากมายังด็อกซูเขาได้เรียกให้คนนั้นมาสเก็ตหน้าคนร้ายเท่าที่เขานั้นจำได้ตอนนี้ก็พอเห็นรูปร่างที่ด็อกซูมั่นใจแล้วว่านี่คือคนร้ายที่เขานั้นจะตามล่ามันให้ได้ด็อกซูจึงแจกรูปนี้ให้กับลูกน้องทุกคนให้ออกตามหาและสั่งย้ำไปอีกว่าหาตัวมันให้เจอก่อนตำรวจเพราะด็อกซูจะเป็นคนทรมานมันเอง และหลังจากนั้นไม่นานด็อกซูก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาลเข้ามาเช็คกิจการของเขาที่ไม่ได้ตรวจสอบมานานตั้งแต่ที่เขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกิจการของเขานั้นกลับย่ำแย่ลงไปอย่างมากพอด็อกซูมีข่าวมาว่าเขาถูกทำร้ายอาการสาหัสทำให้นักลงทุนหลายคนเริ่มจะไม่เชื่อใจตัวของด็อกซู ด็อกซูจึงต้องรีบดึงความสนใจของนักลงทุนกลับมาให้เร็วที่สุดสิ่งแรกที่เขาต้องทำนั้นก็คือตามล่าคนที่ทำร้ายเขาก่อนลูกน้องของด็อกซูจึงเข้ามาแจ้งกับเขาว่าตอนนี้พวกเขาเจอรถของคนร้ายแล้วคนร้ายจอดรถทิ้งไว้ข้างทางจอดอยู่แบบนั้นอยู่หลายวันและสิ่งสำคัญก็คือมีดของมันที่ทำตกอยู่ห่างจากรถประมาณ3 กิโลเมตรตอนนี้มันทิ้งทุกอย่างเพื่อจะหลบหนีไปตอนนี้ด็อกซูได้ข้อมูลสำคัญมาแล้วแต่ถ้าทำเรื่องนี้คนเดียวก็คงตามล่ามันไม่ทันมันอาจจะหนีไปได้เขาจึงต้องใช้พวกตำรวจช่วยและคนคนนั้นที่เขาคิดได้ก็คือนักสืบจองด็อกซูจึงโทรหานักสืบจองและบอกกับเขาไปว่าตอนนี้เขาเจอรถของคนร้ายแล้วและทั้งคู่ก็นัดเจอกันคุยถึงเรื่องนี้นักสืบจองที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่ด้วยที่เขาต้องการจะไขคดีนี้ให้ได้จึงต้องขัดคำสั่งของหัวหน้าและเข้าร่วมกับแก๊งมาเฟียเราแอบไปคุยกับด็อกซูเพื่อหาข้อมูลของคนร้าย ทั้งคู่ได้มาเจอกันด็อกซูเอากุญแจรถให้กับนักสืบจองเป็นกุญแจรถของฆาตกรนักสืบจองจึงบอกเขาไปว่าด็อกซูเก็บหลักฐานสำคัญไว้ขนาดนี้นักสืบจองสามารถจับด็อกซูเข้าคุกได้เลยแต่เขาก็ไม่ทำเพราะว่าตอนนี้นักสืบจองต้องการตัวคนร้ายมากที่สุดจะด้วยวิธีไหนตอนนี้เขาก็ไม่สนใจแล้ว ด็อกซูจึงเสนอไปว่าเขาจะช่วยเรื่องเงินและกำลังคนในการตามล่าคนร้ายและเราจะแบ่งข้อมูลกันพร้อมช่วยตามจับมันให้ได้ถ้าใครจับมันได้ก่อนก็ได้ตัวมันไปนี่คือข้อเสนอของด็อกซูนักสืบจองก็ตกลงตามข้อเสนอนี้นักสืบจองจะจับมันจะเล่นตามกฎหมายแต่ถ้าด็อกซูจับมันได้เขาจะตัดคนร้ายเป็นสองท่อนทรมานมันให้ตายอย่างช้าๆด็อกซูจึงเอารูปสเก็ตให้กับนักสืบจองดูชายที่มีอายุประมาณ30กลางๆข้อมูลนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญในการตามล่าคนร้ายเหมือนกัน นักสืบจองจะเอาเรื่องนี้ไปคุยกับลูกน้องของตัวเองที่เขานั้นจะร่วมมือกับด็อกซูหัวหน้าแก๊งมาเฟียเพื่อออกตามล่าคนร้ายแต่ลูกน้องได้ยินอย่างนั้นก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากตำรวจจะไปร่วมมือกับแก๊งมาเฟียมันมีที่ไหนเขาทำกันนักสืบจองจึงอธิบายพวกลูกน้องไปว่าพวกมันมีคนมากกว่าเราแต่พวกมันก็อาจจะมีข้อมูลที่เราไม่รู้อยู่หลายอย่างถ้าเราจับมันได้พวกเราจะสามารถปิดคดีใหญ่นี้ได้เลยลูกน้องที่คิดสักพักมันก็อาจจะจริงที่นักสืบจองบอกพวกมันมีคนที่มากกว่าและอาจจะทำให้พวกเขาปิดคดีใหญ่แบบนี้ลงไปได้ทำให้ลูกน้องทั้งสองตอบตกลงจะเอาด้วยกับนักสืบจองและนักสืบจองก็เน้นทั้งสองคนไปว่าห้ามให้หัวหน้าพวกเขารู้เรื่องนี้ด้วยเด็ดขาด นักสืบจองจึงพาลูกน้องไปยังรถของคนร้ายเพื่อตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติมอย่างน้อยก็น่าจะมีลายนิ้วมือของคนร้ายบ้างจะได้ระบุตัวตนของคนร้ายได้อย่างชัดเจนและพวกเขาก็นั่งไล่เช็คกล้องวงจรปิดตลอดของรถคันนี้ขับผ่านและนักสืบจองก็ได้บอกกับลูกน้องตัวเองไปอีกว่าเราจะจับพวกมาเฟียเข้าคุกให้หมดหลังจากที่จบคดีนี้ตอนนี้เราต้องหลอกใช้งานพวกมันเพื่อหาคนร้ายไปก่อนตัดฉากไปยังด็อกซูเขาได้คุยกับลูกน้องแล้วสั่งให้ลูกน้องนั้นไปฆ่าเฮอซังโดเพื่อนสนิทของเขาที่ด็อกซูต้องทำไปแบบนี้ก็เพื่อให้คนร้ายรีบเผยตัวออกมาและเฮอซังโดก็ทำผิดสัญญากับด็อกซูในตอนที่เขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกเฮอซังโดเข้ามายึดกิจการของเขาและยังข้ามเขตแดนมาหากินในเขตปกครองของด็อกซูอีกด็อกซูจึงปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ได้โดยการฆ่าครั้งนี้ให้เอามีดของฆาตกรในการลงมือและใส่ร้ายว่าฆาตกรต่อเนื่องคนนี้เป็นคนลงมือลูกน้องของด็อกซูรับคำสั่งได้เข้าไปในบ้านของเฮอซังโดเขาเล่นงานเฮอซังโดที่กำลังนอนหลับกระหน่ำแทงเขาไม่ยั้งจนเฮอซังโดนั้นได้ตายคาที่ ตัดฉากไปยังนักสืบจองเขาได้เข้ามาคุยกับนักนิติเวชสาวอย่างซออินนักสืบจองต้องการอยากจะให้เธอนั้นช่วยนักสืบจองได้ตรวจสอบรถของฆาตกรเขาได้คราบเลือดและเส้นผมอยากจะให้เธอช่วยเช็คตรวจสอบ DNA ว่าเป็นของใครและดูเหมือนว่าซออินก็ต้องการรู้เรื่องนี้เหมือนกันว่าคนร้ายเป็นใครเธอจึงยอมช่วยนักสืบจอง หลังจากนั้นตำรวจก็ได้รู้ข่าวการตายของเฮอซังโดหัวหน้าแก๊งมาเฟียคู่แข่งของแก๊งด็อกซูซออินจะเข้าไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุและที่สำคัญคนร้ายกลับทิ้งหลักฐานสำคัญเอาไว้นั่นก็คือมีดที่ใช้สังหารเหยื่อซออินก็เริ่มแปลกใจเลยว่าคนร้ายทำไมต้องทิ้งมีดไว้เป็นหลักฐานเพื่อให้ตัวเองนั้นโดนจับด้วยมันดูแปลกๆหลังจากนั้นซออินก็ได้โทรคุยกับนักสืบจองและบอกผล DNA ของคราบเลือดและเส้นผมทั้งหมดมันเป็นของเหยื่อที่ถูกฆ่าทั้งคราบเลือดและเส้นผมมันไม่มีของคนอื่นเลย นักสืบจองก็แปลกใจว่าทำไมมันต้องอยู่ในรถของคนร้ายและซออินก็ยังบอกเขาไปอีกว่ามีดที่ใช้ฆ่าเฮอซังโดผล DNA จากคราบเลือดที่มีดก็ตรงกับคนขับรถบรรทุกและเจ้าของฟาร์มหมาที่ถูกฆ่าตายไปก่อนหน้านี้เธอมั่นใจว่าต้องเป็นฝีมือของฆาตกรคนนี้แน่นอนแต่นักสืบจองเขากลับไม่คิดแบบนั้นเฮอซังโดเขาเป็นอริกับแก๊งของด็อกซูพวกมันชอบแย่งผลประโยชน์กันเป็นประจำเรื่องการตายของเฮอซังโดนักสืบจองจึงคิดว่าด็อกซูต้องรู้เรื่องนี้อย่างแน่นอนนักสืบจองจึงรีบเข้าไปหาด็อกซูเพื่อจะเข้าไปถามการตายของเฮอซังโดว่าด็อกซูเป็นคนฆ่าเฮอซังโดใช่ไหมด้วยนักสืบจองที่มั่นใจในตัวเองที่จะจัดการด็อกซูได้เขาจึงใช้กำลังเข้าเล่นงานด็อกซูเพื่อให้เขานั้นสารภาพมาแต่ด็อกซูใช่ว่าจะไม่สู้กลับทั้งคู่จึงเข้าต่อสู้กันจนนักสืบจองไม่อาจจะสู้กำลังของด็อกซูได้ด็อกซูจึงยอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นคนฆ่าเฮอซังโดเองมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่ลงรอยกันแต่แผนของเราทั้งคู่ก็ยังคงเหมือนเดิมนั่นคือการตามล่าฆาตกรต่อเนื่องกว่านี้นักสืบจองจึงบอกกับเขาไปว่าถ้าคดีนี้จบเขาจะจับด็อกซูเข้าคุกให้ได้ ตัดฉากมายังคนร้ายที่นั่งกินข้าวและได้เห็นตัวเองออกทีวีข่าวที่เสนอไปว่าหัวหน้าแก๊งอย่างเฮอซังโดโดนฆาตกรต่อเนื่องเป็นคนสังหารเขาได้ฟังก็บอกกับตัวเองว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำและดูเหมือนว่าเขาเองก็ต้องการอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นฝีมือของใครกันแน่ตัดฉากมายังงานศพของเฮอซังโดดอกสูได้เข้ามาเคารพศพเพื่อนสนิทของตัวเองที่ตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นคนฆ่าเพื่อนคนนี้เองหลังจากนั้นทุกคนก็ได้มานั่งกินข้าวในงานศพและหนึ่งในคนมากมายที่อยู่ในงานนั่นก็คือฆาตกรต่อเนื่องคนนี้ที่เขามาก็เพื่อจะสังเกตการว่าใครกันที่น่าจะเป็นคนฆ่าเฮอซังโดที่ไม่ใช่เขาทำอย่างแน่นอนจนเขาได้เจอกับด็อกซูและเขาก็จำได้ว่าคนนี้นี่เองที่เขาจัดการฆ่าไม่สำเร็จและเขาก็ยังคิดว่าด็อกซูคนนี้แน่ที่ลงมือฆ่าเฮอซังโดเขาจึงเขียนข้อความไปยื่นให้กับลูกน้องคนสนิทของเฮอซังโดโดยข้อความที่เขียนไว้ว่ามีคนอื่นใช้มีดของผมฆ่าเฮอซังโดลูกน้องคนนี้จึงคิดว่ามีคนเดียวที่ตอนนี้กำลังขัดผลประโยชน์กันนั่นก็คือด็อกซูไม่มีใครกล้าทำแบบนี้ได้นอกจากเขา หลังจากที่ฆาตกรได้ออกจากงานศพเขาก็ออกล่าเหยื่อของตัวเองต่อจนเขาได้ไปเจอกับชายวัยกลางคนฆาตกรใช้สูตรเดิมนั่นก็คือขับรถชนท้ายเพื่อให้เขาลงมาจากรถแล้วลงมือฆ่าทิ้งแล้วขับรถของเหยื่อหลบหนีไป และดูเหมือนว่าฆาตกรคนนี้กำลังสนุกกับการทำแบบนี้และก็ยังคงไม่หยุดง่ายๆแน่ ตัดฉากไปยังด็อกซูและนักสืบจองวันนี้พวกเขาได้เข้ามาหาข้อมูลหาหลักฐานเพิ่มเติมที่รถของคนร้ายพวกเขาพยายามหาอีกครั้งแต่กลับหาไม่เจอไม่ทิ้งรอยนิ้วมือไม่ทิ้งเส้นผมในตอนที่ทั้งคู่พยายามหาหลักฐานต่ออยู่นั้นกลับมีคนของเฮอซังโดได้เข้ามาเล่นงานทั้งคู่และคนที่พวกมันต้องการฆ่าก็คือด็อกซูพวกมันต้องการจะล้างแค้นให้กับลูกพี่ของพวกเขาอย่างเฮอซังโดแต่ดูเหมือนว่าลูกน้องของเฮอซังโดก็ไม่ได้เก่งขนาดที่จะล้มทั้งคู่ลงไปได้ทั้งคู่สามารถเล่นงานพวกมันจนสามารถฆ่าลูกน้องคนสนิทของเฮอซังโดลงไปได้ วันต่อมานักสืบจองก็ถูกหัวหน้าเรียกตัวหัวหน้าได้บอกไปว่าให้นักสืบจองไปทำคดีเรียกค่าไถ่และห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีฆาตกรต่อเนื่องอีกเป็นอันขาดเพราะมีหน่วยพิเศษเข้ามาจัดการเรื่องนี้แล้วหัวหน้าจึงบอกว่าตอนนี้เขาได้รับแจ้งมาว่ามีคดีลักพาตัวให้นักสืบจองตามล่าคนร้ายจัดการกับคดีนี้ให้มันสำเร็จด้วยคำสั่งของหัวหน้าเขาจึงไม่สามารถที่ขัดได้ถึงเขาจะไม่พอใจกับคำสั่งนี้ก็ตาม นักสืบจองและลูกน้องจึงตรงไปยังบ้านผู้เสียหายและได้คุยกับญาติของเหยื่อโดยคนที่ถูกลักพาตัวก็คือชายเป็นพนักงานบริษัทหลักทรัพย์คนร้ายได้โทรหาภรรยาของเขาให้เอาเงินมาแลกเปลี่ยนกันโดยนัดแลกเปลี่ยนเงินที่ร้านขายของทุกอย่างจัดเตรียมตามแผนของนักสืบจองพอถึงเวลาเธอก็เอาเงินไปยังร้านตามที่ตกลงกันกับคนร้ายส่วนพวกนักสืบจองก็แอบดูคนร้ายสังเกตการอยู่บนตึกระหว่างที่พวกเขากำลังสังเกตการอยู่นั้นกลับมีชายคนหนึ่งที่ขึ้นมาบนตึกและแอบดูพวกเขาจนนักสืบจองได้เห็นเขา ชายคนนี้มีอาการแปลกน่าสงสัยพอชายคนนี้เห็นว่านักสืบจองเห็นเขามันก็วิ่งหนีไปในทันทีนักสืบจองเห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งไล่ตามแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจับตัวมันได้มันหนีไปได้หรือชายคนนี้จะเป็นคนร้ายนักสืบจองจึงไปถามร้านขายของว่าก็เห็นชายรูปร่างประมาณนี้นั่งอยู่ในร้านหรือเปล่าเธอก็บอกไปว่าเขามานั่งที่ร้านแห่งนี้แล้วดื่มโชยุไป1ขวดยี่ห้อเดอะนิวแต่ขวดได้ส่งกลับคืนไปแล้ว นักสืบจองจึงคิดว่าต้องมีลายนิ้วมือหรือคราบน้ำลายติดอยู่ที่ขวดแน่แต่ปัญหาก็คือขวดมีมากมายขนาดนี้จะหาเจอได้ยังไง พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากจะเช็คทุกขวด หลังจากนั้นซออิงก็ได้เอารอยนิ้วมือที่ได้มาจากขวดมาเทียบกับรอยนิ้วมือที่ได้มาจากปลอกหุ้มของพวงมาลัยของรถฆาตกรและมันก็ตรงกันมันอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้นักสืบจองไปตามสืบจนได้ที่อยู่ของรอยนิ้วมือนี้มาเขาเข้าไปในห้องแต่กลับไม่มีใครอยู่ที่นี่และเขาก็ได้ไปเจอกับหนังสือมากมายที่เกี่ยวข้องกับความตายและที่สำคัญยังได้ไปเจอกับรูปที่ติดอยู่บนฝาผนังเป็นรูปของคนร้ายในสมัยเรียนนักสืบจองเอารูปมาเปรียบเทียบกับรูปสเก็ตและมันคือคนเดียวกันฆาตกรต่อเนื่องกับคนร้ายลักพาตัวคือคนเดียวกันตอนนี้เขารู้ตัวคนร้ายแล้วว่าเป็นใครนักสืบจองจึงโทรหาด็อกซูแล้วเอาเสียงของคนร้ายคดีลักพาตัวให้กับด็อกซูฟังว่าเป็นเสียงเดียวกันหรือไม่เพื่อที่เช็คให้ชัวร์เพราะด็อกซูเป็นคนเดียวที่ได้ยินเสียงของมันด็อกซูเขาจำมันขึ้นใจและมันคือคนร้ายนี่คือคนที่แทงเขาทั้งสองฝ่ายจึงนัดประชุมเพื่อตามล่าฆาตกรคนนี้โดยฆาตกรคนนี้ก็มีชื่อว่าคังยองโฮอายุ 35 ปีเคยโดนพ่อของตัวเองทำร้ายและโตมาในบ้านของเด็กกำพร้าไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมเขาโทรหาแม่เป็นประจำตรวจสอบประวัติของเขาเขามาจากอันชานแถวนั้นมีบ้านเก่าๆปล่อยให้เช่ามากมายเขาน่าจะซ่อนตัวอยู่ที่นั่นเมื่อได้ข้อมูลมาทุกอย่างพวกเขาก็ออกปฏิบัติการตามไล่ล่าฆาตกรคนนี้ทันทีโดยทุกคนในแก๊งจะได้รูปของคนร้ายแบ่งออกเป็นแต่ละโซนถามคนดูแลโรงแรมแถวนั้นให้ทั่วทุกมุมให้ทั่วทุกจุดตามบ้านเดี่ยวราคาถูกม่านรูดโรงแรมเล็กๆแล้วก็เริ่มค้นหากันพวกเขาพยายามหากันไปทั่วเมืองตัดออกทุกพื้นที่ที่หาไปแล้วแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็หาไม่เจอฆาตกรยังลอยนวลอยู่ วันต่อมาด็อกซูที่มายืนรอนักสืบจองเพื่อออกตามล่าฆาตกรกันอีกครั้งเขายืนถือร่มตากฝนอยู่เขาก็หันไปเห็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งรอรถเมล์ยืนตากฝนอยู่ด็อกซูจึงยื่นร่มให้กับเด็กนักเรียนคนนี้แล้วเธอก็ขึ้นรถเมล์กลับบ้านไป หลังจากนั้นพวกเขาก็นัดเลี้ยงทุกคนเพื่อขอบคุณในการตามล่าคนร้ายถึงยังไม่เจอตัวคนร้ายก็ตามจากตำรวจที่ต้องการจับมาเฟียต้องกลายมาเป็นเพื่อนกันในวันที่ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันมิตรภาพในยามคับขัน หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เห็นข่าวว่ามีการฆาตกรรมเด็กนักเรียนสาวคนหนึ่งระหว่างเดินทางกลับบ้าน ดอกซูที่ได้เห็นล่มเป็นล่มที่เขานั้นให้กับเด็กนักเรียนคนนั้นที่ป้ายรถเมล์มันต้องเป็นฆาตกรต่อเนื่องแน่นอนและมันก็อยู่แถวนี้ดอกซูจึงสั่งให้ทุกคนรีบค้นหาตัวคนร้ายก่อนที่มันจะหลบหนีไปได้อีกพวกเขาพยายามค้นหาแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแต่พวกเขาก็ไม่ลดละความพยายามเอารูปให้คนแถวนั้นดูตามตึกต่างๆจนได้ข้อมูลมาว่าชายคนนี้พักอยู่ที่ตึกแห่งหนึ่งทุกคนจึงรีบไปที่นั่นแต่พอเข้าไปแล้วกลับไม่เจอตัวฆาตกรแต่อย่างใด และคิดว่ามันคงไม่อยู่ในห้องและมันต้องกลับมาแน่พวกเขาจึงรวมพลและดักซุ่มดูรอให้มันกลับมาอย่างห้องพวกเขาต้องรอแบบนี้อยู่หลายชั่วโมงจนเห็นรถของผู้ต้องสงสัยขับเข้ามาในซอยรถเก๋งสีขาวพอขับเข้ามาใกล้ก็รู้เลยว่าเป็นฆาตกรจริงๆคังยองโฮ คังยองโฮจอดรถดูสถานการณ์รอบๆเขารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆที่ไม่น่าไว้วางใจพอเขาเห็นว่ามันไม่ดีแน่คังยองโฮก็รีบขับรถออกไปจากที่นี่ดอกสูและลูกน้องขับรถไล่ตามรถของนักสืบจองก็ขับไล่ตามไปอีกคันพวกเขาขับไล่บี้ฆาตกรไปได้สักพักก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นคังยองโฮรีบออกมาจากรถแล้ววิ่งหนีไปจนลูกน้องของด็อกซูมาเจอเขาทั้งคู่จึงเข้าต่อสู้กันแต่ลูกน้องของด็อกซูก็พลาดท่าโดนมันแทงจนมันหนีไปได้ด็อกซูจึงรีบมาดูลูกน้องของตัวเองลูกน้องจึงบอกให้ด็อกซูรีบตามมันไปมันหนีเข้าไปในร้านคาราโอเกะด็อกซูเช็คทุกห้องและได้เห็นคนในห้องหนึ่งมีอาการหวาดกลัวและด็อกซูก็มั่นใจว่ามันต้องอยู่ในห้องนี้แน่นอนและคังยองโฮก็ซ่อนตัวอยู่ในห้องนี้จริงๆมันซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำพร้อมที่จะเข้าต่อสู้ถ้าใครเข้ามาด็อกซูที่สังเกตและให้ทุกคนออกไปจากที่นี่เขาจึงเข้าไปจัดการพังประตูห้องน้ำเข้าไปจัดการอัดคนร้ายจนคนร้ายนั้นไม่มีทางที่จะสู้และคนร้ายก็ได้สลบไปตอนนี้ด็อกซูได้ตัวมันมาแล้วฆาตกรคนนี้ไม่รอดแน่นักสืบจองที่กำลังค้นหาคนร้ายอยู่ก็เลยโทรหาด็อกซูว่าเขาอยู่ที่ไหนด็อกซูก็บอกไปว่ามันเป็นของฉันแล้วแล้วเขาก็ตัดสายทิ้งไป นักสืบจองที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้ทันทีแล้วว่าคนร้ายอยู่ในมือของด็อกซูเขาได้ตายแน่ด็อกซูจึงจับคังยองโฮไปยังสถานที่ลับที่เขาได้เตรียมเอาไว้เพื่อต้อนรับฆาตกรคนนี้จับมันมัดเก้าอี้และจัดการซ้อมมันไม่ยั้งมันต้องตายอย่างทรมานจะไม่มีการปราณีใดๆทั้งสิ้น ส่วนนักสืบจองก็พยายามตามตัวของด็อกซูให้เจอเขาได้ดูกล้องวงจรปิดเพื่อหาตัวของด็อกซูกับฆาตกรจนได้รู้ว่าด็อกซูพาฆาตกรไปยังโกดังของเขานักสืบจองจึงรีบขับรถไปที่นั่นก่อนที่ฆาตกรคนนั้นจะตายซะก่อน ส่วนฆาตกรมันบรรยายการฆ่าของเขาพร้อมกับยิ้มออกมาด้วยความสุขมันมีความสุขมากที่ได้เห็นเหยื่อค่อยๆตายที่มีดค่อยๆแทงเข้าไปในร่างของเหยื่อมันเป็นฆาตกรโรคจิตโดยสมบูรณ์ด็อกซูที่ได้ยินอย่างนั้นก็บอกกับมันไปว่าเขาจะสับมันเป็นชิ้นๆและถึงเวลาการตายของฆาตกรแล้วด็อกซูกำลังจะฆ่าคังยองโฮแต่แล้วรถของนักสืบจองก็ได้พุ่งเข้ามาในห้องของเขาชนด็อกซูอย่างจังจนด็อกซูนั้นสลบไป นักสืบจองได้ตัวของคังยองโฮฆาตกรต่อเนื่องคนนี้มาแล้วและพาเขาออกไปจากที่ไปยังสถานีตำรวจเพื่อใช้กฎหมายเล่นงานฆาตกรคนนี้คังยองโฮถูกสอบสวนอย่างหนักแต่มันก็ติดปัญหาอยู่ที่ว่านักสืบจองไม่มีหลักฐานที่สามารถมัดตัวฆาตกรคนนี้ได้พวกเขามองว่าถ้าไม่มีหลักฐานเล่นงานมากพอคังยองโฮฆาตกรต่อเนื่องคนนี้ศาลต้องปล่อยตัวเขาออกไปอย่างแน่นอนทางเลือกทางเดียวที่ทำให้ฆาตกรคนนี้ติดคุกให้ได้นั่นก็คือต้องให้ด็อกซูที่เห็นหน้าฆาตกรเข้ามามอบตัวให้เป็นพยานในคดีรายนี้เขาเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตจากฆาตกรรายนี้มาได้ด็อกซูเขาจึงตอบตกลงแต่มีข้อแม้อยู่ว่าถ้าเขาได้ติดคุกต้องติดคุกอยู่เรือนจำเดียวกันกับฆาตกรรายนี้ด้วยนักสืบจองจึงตอบตกลง จนมาถึงวันตัดสินคดีทนายความของฝั่งฆาตกรก็ได้พูดจนทำให้ผู้พิพากษาเกือบจะปล่อยตัวเขาไปอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีหลักฐานที่ชี้ตัวได้ว่าเขาเป็นฆาตกรจนได้เบิกตัวพยานนั่นก็คือจางด็อกซูผู้รอดชีวิตจากฆาตกรรายนี้มาได้เขาได้โชว์รอยแผลเป็นที่ถูกแทงตามตัวและบอกกับศาลไปว่าเขาแทงมันไปที่ไหล่ของฆาตกรหนึ่งแผลและลองพิสูจน์กันว่ามันจริงตามที่ด็อกซูได้พูดหรือไม่ แล้วพอเปิดออกมาก็ได้เจอจริงๆมันเป็นไปตามที่ด็อกซูได้กล่าวอ้างทุกอย่างและก็มีข้อความที่ฆาตกรรายนี้ได้เขียนให้กับลูกน้องของเฮยซังโดจึงเอาตัวหนังสือมาเปรียบเทียบกับสมุดบันทึกของฆาตกรและมันก็ตรงกันทุกอย่างหลักฐานทุกอย่างชัดเจนแล้วว่ามันชี้เป้ามาว่าคังยองโฮเป็นฆาตกรต่อเนื่องจริงๆศาลจึงได้ตัดสินประหารชีวิตคังยองโฮ จนมาถึงวันที่ด็อกซูได้เข้าไปติดคุกอยู่ที่เรือนจำและคนที่เขาอยากเจอมากที่สุดนั่นก็คือคังยองโฮและคังยองโฮก็ได้เห็นด็อกซูเข้ามาในเรือนจำเดียวกันกับเขางานนี้คังยองโฮอยู่ไม่เป็นสุขอย่างแน่นอนตอนนี้ฆาตกรรายนี้เริ่มจะมีความกลัวขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นด็อกซูก็เข้าไปในห้องน้ำเพื่อไปทักทายคังยองโฮและบอกกับคังยองโฮไปว่านี่เป็นการเริ่มเกมมันไม่จบง่ายๆแน่และเกมนี้จะเล่นจนแกไม่เหลืออะไรในตัว แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ